เศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขยายตัวอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งจากตามรายงานของสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ล่าสุดที่มีผลออกมานั้น ก็ถือว่าต่ำกว่าที่หลายฝ่ายนั้นมีการคาดการณ์เอาไว้ ทั้งนี้นายดนุชาพิทยานายเลขาธิการสสช ก็กล่าวว่าเศรษฐกิจไทยไตรมาสที่ สอง ยังสามารถโตได้อย่างต่อเนื่อง เพราะมีปัจจัยสนับสนุนจากการอุปโภคบริโภคภาคเอกชนที่มีการขยายตัว หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากการผ่อนคลายมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลให้พฤติกรรมการใช้จ่ายของประชาชนนั้นปรับตัวเข้าสู่สภาวะปกติมากขึ้น รวมถึงมีมาตรการสนับสนุนการใช้จ่ายของภาครัฐ ขณะที่ภาครัฐก็สามารถส่งออกได้ขยายตัวอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคของการท่องเที่ยวก็ขยายตัวมากขึ้น นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามาแล้ว หนึ่งจุดห้า ล้านคน ครึ่งปีแรกเศรษฐกิจไทยขยายตัวได้ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยการบริโภคขยายตัวอยู่ที่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่งออกขยายตัวอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ชัดเจนว่าเศรษฐกิจไทยครึ่งปีแรกมีการฟื้นตัวต่อเนื่องจากไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมาจากการอุปโภคบริโภคและการส่งออกสินค้า แม้การใช้จ่ายในภาครัฐจะชะลอตัวลงในไตรมาสที่ สอง ส่วนแนวโน้มเศรษฐกิจไทยครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้นจากครึ่งปีแรก จากการเร่งตัวขึ้นของการบริโภคภาคเอกชน และจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติ ขณะที่การส่งออกก็มีแนวโน้มขยายตัวอย่างต่อเนื่อง จึงคาดว่าปีนี้เศรษฐกิจไทยจะขยายตัวได้ในช่วง สองจุดเจ็ด ถึง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นค่ากลางประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการปรับช่วงประมาณการแคบลงจากเดิมอยู่ที่ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบก่อน